สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day มาแล้วพร้อมแล้วนะฮะโอ้โห
อ่า
ข้างหลังนะฮะขบวนนั่นเต็มไปหมดฉากเฉิกเตรียมไว้อย่างเต็มที่เลย
แน่นอยู่ข้างหลังแน่นอยู่ข้างหลัง
พร้อมแล้วนะฮะผู้ร่วมงานของเราสามท่าน
นะคนแรกนี่จากอัลบั้ม Original Sound of ตุ้ย
อือหือ
ตุ้ยเกียรติกมลค่ะ
เย้
นี่
หนึ่งละ
ติดตามอัลบั้มเขาได้และคนต่อไปนางเอกจากช่องสามนี่แหละนะคะน้องเมจิพิมพ์สิพรค่ะ
ต่อไป เย้
และสุดท้ายเห็นบอกว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ต
อืม ก็สิ้นเดือนนี้แล้ว
นะคะ Ford and Friend Concert สองพันสิบสอง Ford ศพชัย ติดตามคอนเสิร์ตกันได้นะคะ
เอาละ พร้อมแล้วนะฮะเรื่องราวละครของเราคราวนี้จะเอาเรื่องราวของดนตรี
อืม โอ้ดีมาก
ดนตรีนี่เขาเรียกว่าไม่มี ชีวิตจิตใจสกุลต่างๆที่จะมาแยกกันได้
ดีทุกชาติ
มันจะเป็นสิ่งต่างที่ผสมผสานกันแต่จริงๆมันก็จะแตกต่างในเรื่องลีลากันไปไม่ว่าจะเป็นหมอลำจะเป็นคลาสสิกคนละซีกโลกนะมันจะเกิดขึ้นกับละครของเรา
ค่ะ อื ม บ้านเรายังมีมีหลายแบบเลยพูดถึงดนตรี
อืม ทีนี้มันจะขัดแย้งหรือผสมผสานเราจะเอามาให้หมดเลยรวมกันพร้อม
โอ้โหเอาดูนะคะละครสามชาติของเราสนับสนุนโดย Sunsilk Co Creation ค่ะ
เอานะฮะเรื่องที่ชื่อว่าหมอลำคลาสสิกมิวสิกเซ็กโซแคน
ณบ้านไทยหมอลำซิ่งบ้านของอดีตหัวหน้าวงหมอลำชื่อดัง คนนี้แหละครับหัวหน้าวงหมอลำซิ่งผู้ซึ่งสืบสานดนตรีพื้นบ้านไทยไว้อย่างเหนียวแน่นดูลีลาการเป่าแคนของแกซะก่อน
เฮ้ย ไอ้บ้าพิมพ์บ้าเหนื่อยเปล่าเรา
แม่แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนี้สิครับเพราะเพื่อนบ้านของแกดันไม่ชอบดนตรีแนวนี้ซะด้วย นี่แหละครับคุณผู้ชมเพื่อนบ้านคู่ปรับแกหัวหน้าวงดนตรีคลาสสิกผู้หลงไหลในเสียงเพลงตะวันตก
ไอ้บ้า นี่เล่นอะไรนักหนานี่ฮะ
ก็เล่นเห็นเล่นได้ทุกอย่างไง
บ้าหรือไง
และนี่ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้หมอลำคลาสสิก music แซกโซแคน กลับมาที่บ้านหมอลำอีกครั้งและนี่ก็คือลูกสาวคนโตผู้เจริญรอยตามคุณพ่อครับ
แต่งตัวเป็นลูลูลาล่าลูกเอ้ย เป็นคนมารยาทเรียบร้อย ลูกเอ้ย
จ๋า
นี่ลูกเรียบร้อยหรือว่าลูกเป็นเปี้ยลูก
ก็เหมือนที่พ่อสั่งพ่อสอนเลยจ้ะพ่อจ๋า
แล้วนี่เองจะไปนอกไปนาเออ เป็นลูกสาวคนโตมารยาทงามมากนี่ขนาดถ้าฉี่ทีพับเพียบฉี่เนี่ย เนี่ยแผลทับเต็มหมดแล้ว อะไรลูก
พ่อมาเดินนี่ฝุ่นก็เต็มรองเท้าหมดที่พ่อจ๋าดูสิยันหัวเลยพ่อ
อืม เอาหน้าเข้าหลังเขาดูไอ้ทวนทีลูกเอ้ยปัดข้างบนก่อนค่อยปัดข้างล่างลูก นี่จะแต่งตัวไปอย่างนี้เหรอลูกอะ
อ้าวเราเป็นคนไทยนี่พ่อเรามีผ้าไทยแต่งตัวแบบไทยเอาไปโชว์เขาฝากฝากพ่อเก็บไว้บนระนาดหน่อยจ้ะ
อืม ไม่ได้ลูกนี่ของทำมาหากินลูก
โอ้จ้ะพ่อ
ของมีครูถ้าเอาเองเอารองเท้าไปวางนี่ปั๊บนะ
จ้ะ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเองจะจุกลูก
อุ้ยหนูโดนครู
พ่อถีบนะลูก เราเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยรากความเป็นไทยเอาไปโชว์ให้ต่างชาติฝรั่งฝรั่งมาจีบอย่าไปสนใจเลยลูกแต่ถ้านินิโกรมาลูกจัดการเลยลูกเอ้ย
มันแตกต่างกันเหรอจ๊ะพ่อจ๋า
นั้น ไหนๆจะลองของนอกก็ลองให้เอาตาเหลือกลูกเอาตาเหลือกเลย ไปเล่นให้ฝรั่งให้นิโกดูให้ตาเหลือกลูกโอ้โห
หนูก็กะอย่างนั้นแหละจ้ะพ่อ
เอาลองลำลองลำนี่ท่าฟ้อนน่ะเออ ไม่ได้ลูก มันต้องอ่อนช้อยลูกเอ้ย สายตา สายตาต้องมองคนดูให้ทั่วลูก แล้วก็ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มมุมปาก
ยิ้มยังไงยิ้ม
สยามมายิ้มค่อยๆยิ้มทยอยยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มมุมปาก
ค่ะ หนูไม่ยิ้มดีกว่า
ลูกเซิงเราต้องจังหวะแล้วเราลองจังหวะแล้วเราลองดูลองดู
จ้ะ
เต้นเพลงนี้ทีไรพ่อมีอารมณ์ทุกทีลูกเอ้ย มีอารมณ์อยากจะเต้นให้หมดเพลงแต่พ่อไม่ไหวพ่อแก่แล้ว
หนูว่าไปต่างประเทศพ่อไปเองเถอะจ้ะ
อืม
ลำมาหนูไม่เก่งหนูว่าหนูตั้งใจแล้วว่าหนูไปคราวนี้หนูจะเอาเพลงไทยนี่แหละไปฝากฝรั่ง
เอาเอาเอาลูกเอา
เออเออ ไม่ใช่ไม่ใช่พ่ออีกอีกทีนึง เออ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องมันต้องหนูว่าเอาสักครึ่งคีย์ดีกว่าลงสักครึ่งคีย์
แม่ผู้หญิงก็เสียงสูงนะ
ค่ะ เออเออไม่ได้ไม่ได้ครับ เออเออ เอานี้เลยพ่อไม่เหมือนใครดี
อีหนูไปตลาดไปซื้อไม้มาพ่ออีกสองอันลูกไป
พ่อต่อนะ
นี่มันสุดแล้ว
เอ้ย ไปเที่ยวกันไหม ไปกับพี่แล้วสบาย
ฝรั่งหลับลูกเอ้ย
มันต้องมีท่อนสร้อยก็จะสนุกเลยพ่อ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับ ตับ คันหูไม่รู้เป็นอย่างไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคัน คันอยู่ข้างในละคันหูที่ไรละคนลุกทุกที แม่จ้าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยละคันอยู่อย่างนี้ คันยังไงก็ยังคันอยู่ดี คันยังไงก็จี๊ดจ้าดเรือทีคันหูทุกที
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาสิพี่มากินตับ ตับ ตับ โอเคไหมจ๊ะพ่อ
ตกลงจะเอาสองเพลงนี้ไปโชว์ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออไปไปลูกไป
และลูกสาวคนโตของบ้านหมอลำก็ออกเดินทางไปเมืองนอกเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทย
มองอะไรไอ้โสโครก แต่งตัวก็ไม่ดูยุคดูสมัย
ใช่แหมว่าฉันแต่งตัวภาษาอะไรแต่งตัวฤดูกาลไหมเนี่ยฮะ เออ
ตั้งแต่บ้านฉันมาอยู่ที่นี่น่ะมันมีแต่สิ่งอัปมงคล อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเสียงตะแลเล่นแต่ตะลงตรงเต็งตรงเต็งมันไม่ทันสมัยเหมือนบ้านของฉันเลย
เราต้องนี่สืบสานของไทยให้อยู่ดำรงต่อไปนี่
อันนี้อะไร อันนี้อันนี้อันนี้อันเล็กเนี่ย
อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
อ่า
แคน
อันเล็กอะไรนะ
แคน
อันกลางอ่ะ
แคน
อันใหญ่อ่ะ
แคน ดู
ดนตรีของเองมันไม่ทันสมัยเป่าไปก็เหนื่อยไปนี่นี่นี่ล้ำบ้านอีกแล้วเนี่ย ล้ำบ้านอีกแล้วเนี่ยนี่นี่ มันล้ำเนี่ย
อ้าวเงาหัวพระบ้านเงาหัวนะ
ต่อไปเนี่ยอย่าทรงอย่าเสียงดังเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวแขวนต้นไม้ต้นไม้ เดี๋ยวคนนี้หลับแล้ว หลังคาบ้าน อ้าว อ้าวไอ้ไอ้ไอ้เบิร์ดไอ้โล ทำอย่างเงี้ยเฮ้ย
เอาขยะ
ฮะ
ทิ้งแล้วเก็บตะขาบกระดาษเอง นี่เดี๋ยวไปใส่น้ำกินอีก
ใส่น้ำกินหรือใส่อะไรฮะกลางค่ำกลางคืนมาห้องมาควันขโมงอะไร ฮะ ตีสามตีสี่เดินยิ้มรอบบ้านเงี้ย ทำไม
ไม่ต้องมายุ่งเลยขายได้แล้วกูติดต่อในหน้ามาซื้อแล้วบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้วอยู่ใกล้บ้านเองเนี่ย
มีข่าวที่จะบอก
เรื่องอะไร
กูเนี่ยซื้อภูเขามาลูกแล้วจะมาตั้งนี้กั้นบ้านบ้านเพื่อเห็นกันเลย กูซื้อมาแล้ว ว่าภูเขามาตั้งนี่แล้วไอ้บ้านหลังเขา
ฝากไว้ก่อน
ไม่ใช่ธนาคารไม่รับฝาก เดี๋ยวคืนนี้เกณฑ์ชาวบ้านนะสองตำบลนะมันแต่บ้านมึงบ้านมึงน้ำท่วม
ทำไงดีน้ำท่วม
ก็เอาบิ๊กแบ็กดิ
มากั้น เรียกมากั้น น่างงงง งงเจอบิ๊กแบ็กไปงงเลย มันก็เป็นอย่างนี้ไงหน้าบ้านมันก็ย้ายหนีหมดแล้ว
ไม่ได้ย้ายเลยซื้อเขาหมดแล้ว
ตั้งไหนมาซื้อ
พี่ตั้งขายม้า ม้าแข่งที่เขาแข่งกันแล้วม้าม้ากูหมดแหละ
แล้วทำไมเหลือหลังเดียวแล้วทำไม
จนเหลือให้สำนึกว่าเนี่ยของไทยๆมึงสำนึกมั้ง
ไม่สำนึก
เปิดนะ
ไม่สำนึก
หนวกหูซะแล้วเลย